สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเตรียมความพร้อมนะคะก่อนที่จะไปร่วมงานดีๆนะคะในวันไตโลกวันที่ 11 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์นะคะกันตะชูเวชศิรินะคะนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและก็ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มนั่นเองค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องงานอันนี้อยากทราบมากเลยคุณหมอคะณปัจจุบันนี้ คนไทยเป็นโรคไตมากน้อยแค่ไหนคะ
จากสถิติของสมาคมโรคไตนะฮะเราพบว่าคนไทยเป็นไตวาย ประมาณ ที่เป็นโรคไตประมาณ 8 ล้านคน แต่ยังไม่ถึงกับไตวาย
อื ม ค่ะ
แต่ที่ไตวายจริงๆประมาณเกือบ 200,000 คน ที่จำเป็นต้องล้างไต
อืม โอ
เพราะฉะนั้นอีกคนเกือบ8
้
ล้านคนมีความเสี่ยง
ค่ะ
ที่จะเกิดไตวายได้ เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้เราพยายาม เตือนให้เราระมัดระวังตัวหรือว่าดูแลตัวเองให้ดีก่อนที่จะเกิดไตวายครับ
ค่ะจำนวนณตรงนี้เมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรไทยถือว่าเป็นเยอะไหมคะ
ประมาณ 17% ของผู้ใหญ่
อื
มีโรคไต
ม
ซ่อนอยู่แต่ว่าเป็น
มีโรคไตซ่อนอยู่
อาการมากอาการน้อยส่วนใหญ่จะอาการน้อย
ค่ะ
และพบว่า 90% ไม่มีอาการ คนไข้ไม่รู้ตัว เพราะนั้นเป็นภัยเงียบนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้อง
อ๋อ
ถ้ามีความเสี่ยงต้องตรวจสุขภาพดู ถ้าเจาะเลือดกับตรวจปัสสาวะก็จะทราบว่าเป็นโรคไตระยะเริ่มต้น ถึงแม้จะไม่มีอาการนะครับ
อืม
เพราะนั้นคนที่มีความเสี่ยงแนะนำไปตรวจสุขภาพประจำปีปีละครั้งหนึ่ง จะมีโปรแกรมตรวจไตอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะคุณหมอคะทีนี้มาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมนี้ในวันไตโลกนั่นเองนะคะทีนี้เกมสงสัยในเรื่องของหัวข้อค่ะคุณหมอคะไตวายไม่ตายไวแค่ปรับใจและปรับตัวอันนี้คุณอยากให้คุณหมอช่วยขยายความสักนิดหนึ่งมันคืออะไรยังไงคะ
คือพอเราเป็นทราบเป็นโรคไตนะครับ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้น
อืม
เราปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็ปรับใจก็คือต้อง ดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็ ไม่ไปกินอาหารที่รสชาติ จัดเกินไป เพราะความอร่อยเนี่ยมันจะทำให้
อืม
ไม่ว่าจะหวานหรือจะเค็มเนี่ยนะฮะ ก็มีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคไตเป็นมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ไตวายนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือการปรับตัวแล้วก็ปรับใจด้วยคือว่าต้องชั่งใจตัวเองไว้นิดนึง
<laughs> ค่ะ
นะครับ แล้วก็ออกกำลังกาย สม่ำเสมอนะครับวันนี้ก็จะช่วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ถ้าเราทราบ มันก็ดีกว่าที่ไปล้างไตถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่าสูบบุหรี่ งดแอลกอฮอล์อันนี้ก็ต้องฝืนใจนิดหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับ รวมทั้งอย่ากิน อาหารที่หรือกินยาที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
ยาหลายๆชนิดมีความมีพิษต่อไต
อืม
ไม่บางชนิดเราทราบเช่นยาแก้ปวดแก้อักเสบเป็นยาฝรั่ง
ค่ะ
อันนี้เราทราบชัดเจนแก้ปวดข้อปวดเอ็นบางคนไปซื้อกินเป็นเดือนเป็นปีอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าเกิด
ค่ะ
ยาบางชนิดบางทีเราไม่ทราบเช่นยาสมุนไพร
อืม
ยาไม่ว่าสมุนไพรไทยสมุนไพรจีน นะฮะพวกนี้บางทีเขาไม่ได้บรรยายเรื่องของโทษบรรยายเฉพาะสรรพคุณเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าเราไม่ทราบเราไม่แน่ใจเรามีโรคประจำตัวน่าจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
บางคนไปกินอาหารเสริมเรียกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายตัวเช่นถั่งเช่ามีคอลลาเจน
อืม
มี เห็ดหลินจือ ซึ่งในข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยไม่ได้ประโยชน์ในการป้องกันโรคไตเลยนะฮะอย่าไปซื้อเพื่อจะป้องกันหรือว่ารักษาโรคไต
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในคนไข้บางรายที่อาจจะไม่ถูกกับยานี้เราพบว่าไตเสื่อมเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วเราบอกเราพอเราเจอคนไข้แบบนี้เราแนะนำให้หยุดยา
ค่ะ อืม
เช่นยาสมุนไพรยาอาหารเสริมเนี่ยไตเขาดีขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราคิดว่ามันมีความเสี่ยงหรือความมีโทษ
อืม
บ้างถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทุกคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประโยชน์ไม่ชัดเจนแต่โทษเนี่ยมีเราเห็นแล้วครับ
ค่ะอันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปของหัวข้อในการจัดกิจกรรมโลกไตในปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าโรคไตเนี่ย 90% มันเกิดจากที่เราทำเองเรียกว่าพฤติกรรม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินอาหารดีหน่อยเราอย่าไปกินเค็ม อย่าตักน้ำปลามากนักนะครับหรือว่า
ค่ะ
อย่าไปกินของแปรรูปมากนักของแปรรูปพวกนี้จะมีพวกสารกันบูดใส่เกลือถนอมอาหารพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ไตทำงานหนักว่าไตทำงานหนักแล้วไตจะเสื่อมเร็วนะครับรวมทั้งกินยาเท่าที่แพทย์แนะนำเพราะว่ายาที่แพทย์แนะนำเป็นยาที่จำเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เช่นยารักษาเบาหวานยารักษาความดันโลหิตสูง
อืม ค่ะ
ยาต่างๆเหล่านี้ เรียกได้ว่า 98 99% ปลอดภัยในคนไข้โรคไตแล้วแพทย์เป็นคนสั่งยานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติอย่างเช่นค่าไตผิดปกติอะไรต่างๆแพทย์จะแนะนำให้หยุดยาทันแต่ถ้าเราไปกินยาที่เราไม่รู้เลยแล้วไปซื้อเองแล้วเราไม่เคยเจาะเลือดดูการทำงานของไตเลยเราอาจจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วค่าไต ไปมากแล้วเกิดไตวายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการกินยาอะไรก็ตามภายใต้การดูแลของแพทย์จะปลอดภัยแต่ถ้าซื้อยากินเองอันนี้มีความเสี่ยงมากครับ
ค่ะคุณหมอคะทีนี้มาพูดถึงในรูปแบบของการจัดกิจกรรมในปีนี้บ้างดีกว่าเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเขาเรียกว่าเหมือนรับกับสถานการณ์ของโควิด-19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรูปแบบของการจัดกิจกรรมจะเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ก็คงจะเป็นลักษณะ Facebook Live นะครับก็วันที่
ค่ะ
11 มีนานะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยจนถึงอาจจะบ่ายโมงนะครับก็จะมีสัมมนา
อืม
มีการให้ความรู้ มีการ อะไรก็เรียกอะไรเป็นการที่ เรียกเวิร์กช็อปเช่นการสาธิตการปรุงอาหารต่างๆ
ค่ะ อื ม
อาหารแบบไหนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีแพทย์โรคไต
ค่ะ
คอยตอบคำถาม Facebook Live นะครับ
อืม
ถามได้ก็ตอบเลยนะครับรวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆของกองทุนเช่นกองทุนสปสช.กองทุนประกันสังคมหรือกองทุนสิทธิข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาแนะนำว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตแล้วถ้าท่านจะ ได้รับการรักษาและมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างต้องทำอย่างไรในการเข้าถึงสิทธิ์นะครับเพราะคนไข้บางคน
ค่ะ
เวลาเป็นไตวายแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อจะเบิกค่ารักษาได้ก็มาติดต่อแล้วมาฟังที่
อืม ค่ะ
Facebook Live ของเราได้ครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากกิจกรรมที่คุณหมอได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เห็นว่าก็จะมีเขาเรียกว่าศิลปินดารามาร่วมรณรงค์ในวันไตโลกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีศิลปินดาราซึ่งจะให้สัมภาษณ์
อืม
วิธีการปฏิบัติตัวห่างไกลโรคไตนะครับรวมทั้งเรื่องของ
ค่ะ
การรับประทานอาหารต่างๆเรื่องการกินยาการออกกำลังกายส่วนใหญ่เป็นดารานักแสดงชายที่เขาจะออกกำลังกายสม่ำเสมอเขาจะบอกว่าวิธีทำยังไงที่ห่างไกลโรคไตนะครับสุขภาพดีด้วยครับ
ค่ะ คุณหมอคะทีนี้เกมขออนุญาตย้อนคุณหมอกลับมาถามถึงตัวหัวข้อของปีนี้อยากให้คุณหมอแบ่ง part ช่วยอธิบายเกมสักนิดหนึ่งคำว่าไตวายไม่ตายไวอันนี้คือยังไงคะสำหรับในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ยค่ะ
คือโรคไตเนี่ยเรา พบว่าคนไข้ส่วนหนึ่งเป็น เสียชีวิตจากโรคไต
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งจำนวนมากเสียชีวิตจากโรคหัวใจ และก็โรคสมองเช่นอัมพาตนะฮะเพราะฉะนั้นการรักษาต้องมีทั้งป้องกันการเกิดไตวายด้วยป้องกันโรคแทรกซ้อนคือเดี๋ยวหัวใจวายนะหรือว่าเป็นอัมพาตไปเพราะฉะนั้นการรักษาเราก็จะต้องเน้นทั้งสองแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คืออันที่หนึ่งคือต้องดูแลตัวเองก่อน ก็คือเราก็ต้องเช่นเราสูบบุหรี่เราก็ต้องงดบุหรี่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเรากินอาหารเค็มเราก็ควรจะค่อยๆลดทีละน้อยถ้าลดมากๆบางทีกินไม่ได้มันไม่อร่อยต้องลดนิดนึงเช่นเดือนหนึ่งลด
ค่ะ
10% เคยใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งใส่ค่อนช้อนก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพออีกสัก2 เดือนลดอีกเหลือสัก 3-4 ช้อนอย่างเงี้ยเป็นต้นค่อยๆลดทีละน้อยถ้าลดได้ 30% พบว่าอัตราการเสียชีวิตนะฮะจะลดลงถึง 15%
อื
อันนี้เราพบข้อมูลในต่างประเทศ
ม ค่ะ
นะในประเทศอังกฤษเนี่ยคนเขาลดความเค็มลงแค่ 15% ในประชากรภายในระยะเวลา10 ปีคนไข้เขาตายน้อยลง 30% จากโรคหัวใจ
อื ม ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นการ ป้องกันที่ได้ผลมากแล้วก็ราคาถูกคืออย่าไปกินเค็มเท่านั้นเองไม่ต้องไปเกิดหัวใจวายไม่ต้องเข้า
ค่ะ เออ
ICU ไม่ต้องไปทำบอลลูน
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วจากผลการวิจัยที่ทาง องค์การอนามัยโลกได้ตีพิมพ์ในวารสารน่ะค่ะอันนี้คุณหมอมันสามารถสะท้อนอะไรให้กับคนไทยได้บ้างคะในเรื่องอาจจะการใช้ชีวิตหรือว่าการกินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเรา เครือข่ายลดบริโภคเค็มสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์การอนามัยโลกทำการสำรวจการบริโภคเค็มหรือบริโภคเกลือของประชากรเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พบว่าประชากรไทยยังกินเค็มเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 2 เท่าเกือบ2 เท่านะครับ
อืม
คือคนปกติเราบอกว่ากินโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัม
ค่ะ
คนไทยกินประมาณ 3,600
ก็ถือว่าเยอะเลยเออ
เกือบ2เท่าใช่ แล้วพบว่าภาค คนไข้ภาคไหนที่กินเค็มมากที่สุดท่านทราบคุณทราบไหม
ถ้าให้เกมเดานะคะคุณหมอเกมมองว่าน่าจะเป็นภาคอีสานไหม
นะ โอ้เกือบถูกแต่ไม่ถูก
เกือบถูก <laughs> แต่ยังไม่ถูกที่สุดเป็นภาคอะไรคะอ๋อภาคใต้
เป็นภาค ใต้ ภาคใต้กินเค็มสุดนะฮะ
ค่ะ
กินเค็มกว่าภาคอื่นประมาณ 10-15%
อืม
ก็คือ เขาอาจจะเป็นเพราะว่าผมคิดว่าคนอาหารใต้เป็นอาหารรสจัด
อืมค่ะ
คือไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวเผ็ดมันมีเค็มซ่อนอยู่เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มืมันก็รสชาติเลยจัดเพราะว่าถ้าเผ็ดอย่างเดียวมันอาจจะโดดไป
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองแกงไตปลา กะปิ น้ำพริกต่างๆนะครับข้าวยำ
ค่ะ
เป็นค่อนข้างรสจัดและเป็นอาหารและเนื่องจากว่าอาหารเขาอยู่ ได้อาหารจากอาหารทะเลเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้อาหารที่
ค่ะ
มีเกลืออยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าอาหารทะเลกับอาหาร ทั่วไปจะอาหารทะเลจะเค็มกว่านิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ เขามักจะใช้เกลือในการถนอมอาหารเพราะเป็นวัฒนธรรมของเขาก็จะเช่นทำปลาเค็มทำกะปิ
ค่ะ
ทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เกลือสูงกว่าประชากรภาคอื่นแต่ภาคอื่นก็ไม่ได้กินจืดนะครับภาคอื่นก็ยังกินประมาณ
ค่ะ
3,400 ก็คือก็ยังสูงอยู่กว่าความต้องการ 1.5 ถึง 1.8 เท่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัดพอจะเข้าใจได้คนอีสานกินปลาร้าคนเหนือก็จะกินน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยคนกลางก็ภาคกลางก็จะกินแกงเทโพอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเค็มอยู่ในอาหารของไทยซึ่งอาหารรสของไทยมีสี่รส
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครบหมดหวานเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีทุกภาคนะฮะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วจากสถิติที่คุณหมอได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเกมรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอันนี้เป็นเพราะว่าประชาชนไทยไม่ได้เขาเรียกว่าตระหนัก ถึงความอันตรายของโรคไตหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ยังเรียกว่ากินเค็มอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยก็พบว่าเขาไม่ทราบว่าตัวเองกินเค็ม
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขากินก็กินแบบเนี้ยกินมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ <chuckles>
แต่ถ้าคนอื่นมากินจะบอกว่า
เค็มอา
เค็มนะ เพราะเป็นบ่อยๆครั้งลิ้นเราเนี่ยมันเวลากินเค็มมันจะชินกับความเค็มมันก็เลยจะชาๆไม่รู้สึกแต่ถ้าคนที่เขากินจืดก็มากินน้ำแกงถ้วยเดียวบอกกินไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ ตอนนี้คนไทยซื้อกินนอกบ้านเยอะ
อาใช่ค่ะ
เพราะพึ่งอาหารอุตสาหกรรมเยอะอาหารเข้าร้านสะดวกซื้อ ใช่ไหมฮะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จกินโจ๊กถ้วยโจ๊กซองพวกนี้จะเค็มกว่าปกติ
อื
เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จเนี่ยความเค็มอาจจะขึ้นไป2-3เท่าของความต้องการนะ
ม ค่ะ
หนึ่งกินหนึ่งบะหมี่หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับความต้องการของร่างกายต่อวันเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
80% ก็เรียกว่าเกือบจะหมดโควต้าของวันนั้นไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วเราก็ตอนนี้เราก็ล็อกดาวน์เราก็ไปซื้ออาหารร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
พวกนี้ก็มีความเค็มโดยเฉพาะอาหารแช่เย็นแช่แข็ง
อืม
นะครับอันนี้มันก็เป็นวัฒนธรรมที่มันเริ่มเปลี่ยนไป แต่ว่า เราก็พยายามรณรงค์ว่าให้ประชาชนตื่นตัว เพราะว่าการตื่นตัวเนี่ยสำคัญคือต้องตื่นรู้นะครับถ้าเราบางทีเราเพลิดเพลินไปกับการบริโภคเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะทานไปเรื่อยแล้วก็ติด พอเรากินรสชาติแบบนี้เราไปกินอาหารที่บ้านบางทีเรากินทำไมที่บ้านทำจืดข้างนอกกินที่บ้านจะรสจัดกว่า
ใช่ <chuckles>
อันนี้เป็นที่เราสำรวจที่ภาคอีสานส้มตำที่แม่บ้านทำกับส้มตำที่แม่ค้าทำส้มตำแม่ค้าเค็มกว่า
อืม
เป็นธรรมดาเพราะว่าเขาทำให้รสจัด
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วแบบนี้ อย่างที่เกมได้บอกไปคือตอนนี้แนวโน้มจากที่ผลสำรวจมาเนี่ยมันดูท่าทางว่าก็คือเขาเรียกว่ามันเหมือนจะเพิ่มขึ้นแล้วบวกกับสถานการณ์ของโควิด-19 อย่างที่คุณหมอบอกคนเราซื้อกินมากขึ้น มันอย่างงี้มันจะมีโอกาสที่จะจำนวนตรงเนี้ยค่ะมันจะมีโอกาสลดลงบ้างไหมคะ
คือต้องให้ความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะ
ค่ะ
การที่จะให้คน กินอาหารรสชาติอ่อนลงเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าคนกินอย่างเดียว
อืม
คนขาย
คนทำด้วยอา
คนทำด้วย คนทำก็คนทำในบ้านหรือคนทำที่
ที่ร้านก็แล้วแต่อืม
ร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อธุรกิจอาหารเพราะฉะนั้นต้องรณรงค์หมดเพราะว่าถ้าร้านไหนที่ทำจืดลงคนก็จะบอกว่าร้านนี้ทำจืดต้องไปกินอีกร้านหนึ่งร้านนั้นรสอร่อยกว่าแต่จริงๆร้านนั้นเค็มกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็คือต้องร่วมมือกันต้องให้ความรู้ทั้งคนกิน ถ้าโดยเฉพาะคนที่เป็นแล้ว
อืม
เป็นโรคไตแล้วเป็นความดันสูงแล้วเป็นเบาหวานแล้วมีโรคประจำตัวแล้วยังไปกินอาหารเต็มที่อันนี้ก็ต้องพยายามเบรกกันไว้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ขาย ตอนนี้เราพยายามคุยกับทางธุรกิจอาหาร
อืม
บอกว่าช่วยลดความเค็มลงมาหน่อยโดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จโจ๊กซองโจ๊กถ้วยอาหารกึ่งสำเร็จอาหารแช่เย็นแช่แข็งก็ได้รับความร่วมมือแต่มันไม่ได้รับความร่วมมือทุกบริษัท
ค่ะ อืม
บางบริษัทก็ทำได้บางบริษัทก็ทำไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการนะครับเราถึงเรียกร้องให้
ทำไม่ได้ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลออกกฎกติกา
อืม
ให้เกิดความเสมอภาคเช่นมีความ
ค่ะ
เกลือความเค็มได้ไม่เกินเท่าไหร่
เท่านี้ในปริมาณเท่าไรอืม
ต่อ 1 จาน หรือว่า ถ้าเกิดสูงกว่านี้ถ้าเขาทำได้เขาก็ไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
ก็ลดภาษีไป
อื
ถ้าเกิดความเค็มมากคุณก็เสียภาษีเพราะฉะนั้นอาหารประเภทเดียวกันมันจะมีอาหารบะหมี่ที่เค็มมากเสียภาษีบะหมี่ที่เค็มน้อยไม่เสียภาษีเพราะฉะนั้นราคามันจะเกิด
ม ค่ะ
ราคาแตกต่างคนเนี่ยเวลาซื้อของเนี่ยไม่ได้ดูสุขภาพมากนัก
<chuckles>
ดูราคา
ดูราคาใช่ค่ะ
80% จากการสำรวจ 80% ของคนเวลาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตดูราคาก่อน
ค่ะ
และเรื่องสุขภาพมาทีหลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบะหมี่ ที่ดีต่อสุขภาพราคาถูกลง
อืม
คนก็จะซื้อบะหมี่ราคาถูกแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้มันก็win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายคนไหนที่อยากกินเค็ม ก็ซื้อบะหมี่ราคาแพงขึ้น
อาใช่
แล้วก็อาจจะมีผลเสียต่อสุขภาพมันเป็นการชักจูงให้ทั้งผู้ผลิตและผู้ซื้อไปหัน นิยมอาหารสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายที่ผมว่ายุติธรรมและเป็นระดับเดียวกันโดนทุกบริษัททำเหมือนกันหมดผู้ซื้อทำเหมือนกันหมด
อืม ค่ะ
ยุติธรรมแล้วก็ดีต่อทุกฝ่าย
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจนะคะยังไงก็ฝากไปถึงทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยถ้าเกิดที่กำลังรับชมอยู่นะคะบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางที่คุณหมอเนี่ยเสนอแล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีมากๆถ้าทำได้จริงเนี่ยแนวโน้มในการที่คนจะเป็นโรคไตเนี่ยจะน้อยลงในทันที
ครับ
ทีนี้ค่ะเกมอยากให้คุณหมอช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรู้สึกว่าโรคไตมันไม่อันตรายยังละเลยกับการที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกเป็นโรคไตฉันยังกินปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าโรคไตระยะต้นๆอาการน้อยหรือไม่มีอาการพอเป็นก็สายไปแล้วคือเป็นอาการมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเรารู้ตั้งแต่เริ่มต้น เราควรจะเริ่มระมัดระวังตัวแล้วปรับตัวปรับใจนะครับไม่ใช่ว่าไม่หายแล้วไม่ทำอะไรเลยคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่หายแต่ว่าไตมันก็อยู่แบบนั้นได้ด้วยการกินยาด้วยการ
อืม
ออกกำลังกายด้วยการปรับอาหาร
ค่ะ
ก็อยู่แบบมีชีวิตเหมือนคนปกติได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับถ้าเราคิดว่าเรากินเค็มเราก็ลดเค็มลงมานิดนึง
อืม
การที่เราลดเค็มเราดีต่อสุขภาพเราดีต่อสุขภาพคนที่กินข้าวด้วยกันด้วย
ค่ะ
พ่อแม่เราก็กินอาหารรสชาติ เค็มน้อยลงแล้วก็ดีต่อสุขภาพของพ่อแม่เราด้วยลูกเราก็ไม่ติดเค็มใช่ไหมครับแล้วเราก็
ค่ะ อืม
อย่างอื่นเช่นเรื่องของยาก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเรากินยาเท่าที่จำเป็นยาที่แพทย์แนะนำไม่ใช่ไปซื้อยากินเองนะครับอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
คนข้างบ้าน หรือไปเชื่อแบบ
<laughs> ค่ะ
วิทยุดีเจบางทีบางดีเจบอกเออยานี้ดีนะแต่ดีเจคือเขาได้รับโฆษณามาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องพูดอย่างทุกอย่างดีหมดทุกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ฟัง ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณนะครับในการที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ในการที่จะเลือกอาหารนะครับเลือกการบริโภค
ค่ะ
เพิ่มการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยกับสุขภาพของเราแล้วก็โดยส่วนรวมแล้วค่ารักษาพยาบาลก็จะลดลงนะครับประเทศชาติก็ดีขึ้นสังคมก็ดีขึ้น
อืม
ตัวปัจเจกบุคคลก็ดีขึ้น
อะคุณผู้ชมฟังมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะก็คงอยากจะแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไตมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมห้ามพลาดในวันที่11มีนาคมนี้อยากให้คุณหมอช่วยฝากกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับก็ติดตามที่ แฟนเพจของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับสมาคมเพื่อโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคม เครือข่ายลดบริโภคเค็มนะครับ แล้วก็ของสปสช.นะครับอันนี้ก็จะท่านก็จะดูได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับจนถึงบ่ายโมงนะครับมีกิจกรรมหลายหลายอย่างให้ความรู้นะครับสัมมนา
ค่ะ อืม
พบแพทย์โรคไต พบโภชนากรนะครับแล้วก็มีการสาธิตการปรุงอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เจอ ผู้แทนจากกองทุนสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะสิทธิประกันสังคม สิทธิบัตรทอง หรือว่าสิทธิข้าราชการนะครับ การเข้าถึงสิทธิการรักษานะครับ เพื่อให้ไม่ให้เกิดการล่าช้านะครับ ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถติดตามได้นะครับในวันนั้น หรือถ้าอาจจะย้อนชมย้อนหลังก็ได้พรุ่งนี้หลังจากนั้นก็จะถ่ายเป็น ออนอยู่ใน YouTube ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะก็อย่าพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันไตโลกวันที่ 11 มีนาคมนี้นะคะเกมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรนะคะมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนตอนนี้นะคะต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนมาฆประทีปและเทียนโคมแก้วแก่สมาคมพุทธบริษัทส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาเพื่ออัญเชิญถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระอารามต่างๆทั่วประเทศนะคะในเทศกาลวันมาฆบูชาในโครงการวันมาฆบูชาสืบสานพระศรัทธาองค์วรขัตติยราชนารีโดยคณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้อัญเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชานะคะณวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีดร.ทวีศักดิ์เผ่าบรรทูลนะคะที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานในพิธีอัญเชิญไปเมื่อวันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมด้วยถวายสักการะห่มผ้าเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธไตรรัตนนายกนะคะหลวงพ่อโตและร่วมสักการะศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากในบริเวณวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย
สำหรับวันนี้นะฮะก็รู้สึกยินดีมากนะฮะที่เป็นประธานถวายโคมนะครับกับเทียนนะฮะ
งานในวันนี้คือโครงการวันมาฆบูชา
นะครับ
สืบสานพระศรัทธาองค์วรขัตติยาราชนารี โดยมีการอัญเชิญโคมเทียนแก้ว และเทียนมาฆประทีปพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระอารามหลวงต่างๆ เนื่องในวันมาฆบูชา
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะแล้วก็มีทั้งดร.สุประชัยแล้วก็ทางอาจารย์คทายนะครับมาร่วมงานแล้วก็ คุณปอนด้วยนะฮะและท่านศรีนวลด้วยนะฮะก็รู้สึกดีมากแล้วก็อยากให้คนไทยรู้จักวัฒนธรรมไทยนะฮะวันมาฆบูชานะครับ ก็วันนี้ก็มีการถวายเทียนนะฮะอย่างที่บอกไปถวายเทียนนะครับแล้วก็ถวายโคมแก้วนะครับกับ ท่านเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงครับ
ครับในระดับแรกก็จะมีพิธีอัญเชิญเทียนมาฆบูชาประทีปพระราชทาน
นะฮะ
ตามด้วยพิธีสงฆ์หลังจากเสร็จสิ้นพิธีภายในพระอุโบสถแล้ว
นะครับ
ก็ได้นำคณะอนุกรรมการถวายสักการะห่มผ้าเป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อโต
นะฮะ
ก็คือทางคณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของมหาจุฬานะครับมจร โดยท่านดร.ทวีศักดิ์ เผ่าบรรทูลที่เป็น ที่ปรึกษาของคณะอนุกรรมการได้เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพร้อมภริยาและก็ท่านอนุกรรมการหลายท่านเช่นอาจารย์คทาชินบัญชรก็ได้เกียรติมาร่วมในพิธีและช่วยนำการสักการะพระพุทธไตรรัตนนายกวันนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ให้คนทำความดีในเทศกาลมาฆบูชาประจำปี 2564 นี้ครับ
ในฐานะที่เป็นทูตมาฆบูชาแล้วก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะครับอย่างพี่ใหญ่ท่านดร.ทวีศักดิ์นะครับมีโอกาสมาร่วมงานครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับคิดดีพูดดีทำดีและก็มีกัลยาณมิตรที่ดีในทุกๆวันนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและถวายเป็นพระพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชา 2564 นี้ครับ
สำหรับงานข้างหน้านะครับทางกรมศาสนาหรือทางหน่วยงานต่างๆมาเรียนเชิญไปเราก็จะร่วมยินดีแล้วก็ร่วมกิจกรรมทั้งหมดเลยครับ
กรมสุขภาพจิตในฐานะเลขานุการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ สนองต่อพระดำริในการที่จะปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชน ที่จะเป็นทั้งคนเก่งคนดี มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของสมาชิก To be Number One ให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าต่อสังคมภายใต้ชื่อกิจกรรมการประกวด To be Number One Idol หรือเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ 11 ประจำปี 2564 โดยได้จัดงานแถลงข่าวนะคะไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน โดยมีแพทย์หญิงพรรณพิมลนะคะอธิบดีกรมสุขภาพจิตให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
โครงการ To be Number One Idol นะคะเป็นโครงการที่เราจัดต่อเนื่องมาภายใต้โครงการ To be Number One นะคะก็เน้นที่กระบวนการที่จะทำให้เด็กๆที่อยู่ในทุกแห่งทั่วประเทศนะคะได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถของเขาโดยเขาจะผ่านกระบวนการคัดเลือกจากความเก่งของเขานะคะแล้วก็ความดีแล้วก็ความสนใจในการที่จะแสดงก็จะเข้ามาสู่กระบวนการในการคัดเลือกแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองในทุกด้านนะคะแล้วสุดท้ายก็ไปสู่การที่เขาได้เป็น To be Number One Idol ซึ่งเขาก็จะมีภารกิจต่อเนื่องในการทำหน้าที่ของเขาต่อไป แต่หัวใจที่สำคัญเนี่ยค่ะมี2ส่วนคือส่วนแรกคือการที่เด็กๆได้พัฒนาตัวเองในกิจกรรมที่เขาสนใจ กับส่วนที่2คือน้องๆที่เป็นไอดอลทุกๆปีนะคะเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นได้เห็นว่าการที่จะเป็นทั้งคนเก่งและคนดีเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงแล้วสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนต่อไปอะค่ะนอกจากการประกวดที่ทุกท่านเห็นนะคะจริงๆแล้วในกระบวนการการพัฒนาน้องๆเนี่ยมีการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้น ผลไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จของการประกวดว่าแพ้หรือชนะแต่อยู่ที่ว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเขาได้มาเรียนรู้รู้จักตัวเองรู้จักความเป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วเรียนรู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงแล้วถ้าเขาอยากจะเป็นไอดอลซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะการประกวดนะคะเด็กทุกคนเนี่ยเป็นคนเก่งและเป็นคนดีแล้วเขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นความฝันของเขาได้เพราะฉะนั้นเราจัดกระบวนการที่เป็นหลักสูตรหลักเลยนะคะที่กรมสุขภาพจิตทำ นอกจากอาจารย์ที่เป็น ด้านอื่นๆแล้วเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องการพัฒนาเรื่องที่เราเรียกว่าเป็นความฉลาดทางอารมณ์หรือตัว EQ ซึ่งเป็นฐานที่พัฒนาในด้านจิตใจของเขานะคะที่ทำให้เขามีความเชื่อมั่นเขามั่นคงและเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้ต่อไปอะค่ะ
บริษัททวินเฟรมจำกัดนะคะนำโดยคุณยุ้ยยิ่งลักษณ์วัชรพลเดินหน้าลุยธุรกิจบันเทิงปี 2564 ภายใต้คอนเซปต์นะคะทวินเฟรม Make It Better จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวละครทวินเฟรม 4 เรื่อง 4 รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวานะคะเปิดสการ์ดบ้านทุ่งพีกะไอข้าวแกง พร้อมด้วยเปิดตัวทีมผู้กำกับแล้วก็เหล่านักแสดงคุณภาพนะคะณบริษัททวินเฟรมจำกัดสำนักงานใหญ่ย่านสุขาภิบาล 5
ครับวันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับ เปิดตัวบริษัททวินเฟรม บริษัท ที่จะผลิตละคร และอนาคตก็จะทำรายการแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ เป็นน้องใหม่ของในวงการบันเทิงของบ้านเรานะฮะ แล้วก็ เป็นการเปิดตัวละครที่จะ on air ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นะครับ ทั้งหมด 4 เรื่องหลังจากที่เราเคย on air ไผ่แดงมาแล้วนะฮะ เมื่อปี 62 ครับ ตอนนี้ก็เป็น line up ที่เราวางไว้เพื่อจะ on air ต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วใน Presentation แล้วก็ สำหรับละคร line up เรื่องแรกของเราเนี่ย จะ on air ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ช่อง 32 นะฮะทีวีดิจิทัล วัน เสาร์ที่ 6 มีนาคม 4 ทุ่ม เรา on เสาร์อาทิตย์นะฮะ เสาร์ที่ 6 มีนาคม 4 ทุ่มเนี่ยเริ่ม ตอนแรก แล้วก็ตอนที่ 2 ก็วันอาทิตย์ 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ on ต่อไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ไม่นานนะฮะ แค่ 7 ตอน 7 ตอนแล้วก็จบ แล้วเราก็ต่อด้วยเปิดการ์ดเลย แล้วก็ตาม line up ไปเลย จะไม่มีการขาดตอน เพราะฉะนั้นการทำงานก็ จะทำให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ให้ทันกับเวลา on air นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการคุณผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ